ใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นพลาดเมนูนี้ไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเส้นเล็กผัดซอสชมพูกัน สูตรนี้ซอสเข้มข้นเครื่องแน่นร่อยร่อยติดใจกันยกบ้านเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆว่าแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้กันเลยค่ะวัตถุดิบสำหรับทำเมนูนี้ก็จะคล้ายๆกับทำผัดไทยเลยค่ะเพื่อนๆเริ่มด้วยนำเต้าหู้ไปทอดค่ะก่อนทอดก็จะนำเต้าหู้มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต้าแบบนี้ก่อนนะคะทอดให้สุกเหลืองทั่วกันจากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยทอดกุนเชียงค่ะเพื่อนๆเวลาทอดกุนเชียงให้ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะทอดกุนเชียงสุกเหลืองดีก็ตักไปพักไว้ก่อนนะคะจากนั้นก็มาทอดไข่กันไข่ที่เอามาเจียวนี่ก็ยังไม่ต้องปรุงไรเพิ่มเลยนะคะทอดให้ไข่สุกเหลืองทั่วกันดีจากนั้นก็จะใส่มีดมาหั่นไข่ให้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เสียงแอนก็จะแหบๆหน่อยนะคะเพื่อนๆยังไม่หายหวัดเลยอย่าเพิ่งเบื่อเสียงแอนกันนะคะวัตถุดิบสำหรับผัดก็พร้อมแล้วไปตั้งกระทะกันเลยจากนั้นก็มาผัดซอสกันเลยค่ะเพื่อนๆนำหอมแดงมาผัดในน้ำมันให้เหลืองหอมดีเลยนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปแต่แอนยังไม่ปรุงรสให้เข้มข้นมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ซอสชมพูลงไปด้วยคนเครื่องปรุงให้ละลายเข้ากันดีพอเข้ากันดีก็ตามด้วยซอสชมพูลงไปได้เลยค่ะซอสชมพูก็จะมีความหวานเค็มเปรี้ยวนิดๆนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็คนซอสให้เหนียวคนประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะแล้วก็ตามด้วยเส้นเล็กลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆเส้นเล็กนี่แอนแช่น้ำมาแล้วนะคะเพื่อนๆจะใช้วิธีการลวกก่อนเอามาผัดหรือว่าแช่น้ำก่อนเอามาผัดก็ได้แล้วแต่ความชอบได้เลยเส้นเล็กชุ่มฉ่ำซอสน่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องต่างๆที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะวันนี้แอนก็จัดแบบเครื่องแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะเพื่อนๆถึงจะร้อยใส่เครื่องลงไปแล้วก็เพิ่มซอสชมพูลงไปอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันกับตัวเส้นเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆผัดแล้วเส้นติดกันนะคะให้ใช้ตะลิ่วซองอันใช้ตะลิ่วซองอันคีบเส้นแล้วก็ยกขึ้นมาค่อยๆคลี่เส้นเส้นก็จะไม่ติดแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูความเข้มข้นชุ่มฉ่ำเครื่องแน่นของเส้นเล็กผัดชมพูวันนี้สิคะว่ามันน่าร่อยมากๆเลยค่ะแอนชิมดูแล้วนะคะบอกเลยว่าร่อยๆฟินๆไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆว่าแล้วก็เอาไปตักใส่จานเตรียมชิมกันเลยดีกว่าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่เบื่อเมนูเส้นแบบเดิมๆแอนแนะนำให้ลองทำเมนูนี้เลยค่ะเวลากินก็กินแกล้มคู่กับผักกุยช่ายหรือว่าจะกินกับแตงกวาก็ร่อยค่ะเพื่อนๆว่าแล้วแอนกับพี่ดุลก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆข้อชิมกันเลยดีกว่าเมนูนี้บอกเลยว่ามันร่อยครบรสมากๆเส้นเขาก็จะมีความนุ่มหนึบหอมซอสรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มแบบกลมๆเป็นอะไรที่เข้ากันร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆพี่ดุลการันตียกนิ้วความร่อยจังหู้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ